สภ.จักราช ร่วมจัดงานเกียรติยศจารึกไว้ให้แผ่นดิน วันวานที่พากเพียรสู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ลานหน้าสถานีตำรวจภูธรจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ข้าราชการตำรวจจักราช สภ.จักราช ร่วมใจจัดพิธีมุทิตาจิตให้กับข้าราชการตำรวจ เพื่อเป็นเกียรติแก่ข้าราชการตำรวจที่กำลังเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม นาย โดยมีร้อยตำรวจเอกวันชัยอินทรสวาท ปฏิบัติหน้าที่เสมียนประจำวัน รับแจ้งเอกสารหาย ร้อยตำรวจเอกเฉลิมพหลศักดิ์ ปฏิบัติหน้าที่งานด้านจราจร ร้อยตำรวจเอกอาจารวิทย์ศรีเสน ปฏิบัติหน้าที่งานเปรียบเทียบปรับค่ะ ซึ่งในพิธีมุทิตาจิตข้าราชการตำรวจสภ.จักราชที่กำลังเกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกศักดิ์สอนวันสุข ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจักราช เดินทางมาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจทุกชั้นยศต่างเข้าร่วมพิธีมุทิตาจิตอย่างเป็นกันเอง ในงานจัดให้มีพิธีสักการะศาลพระภูมิและศาลเจ้าที่ประจำสภ.จักราช จากนั้นผู้กำกับสภ.จักราช กล่าวสดุดีและเชิดชูเกียรติข้าราชการตำรวจที่กำลังเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสามนาย พร้อมคู่สมรสนะคะ จากนั้นเดินขึ้นไปที่ตึกชั้นสาม สถานีตำรวจภูธรจักราช เดินลงมาเพื่อรับดอกไม้จากพี่ๆน้องๆข้าราชการตำรวจ และผู้ใต้บังคับบัญชา และผู้บังคับบัญชาอย่างชื่นมื่นและอบอุ่นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันเกษียณราชการนะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มารับราชการที่นี่ค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำงานที่โรงพักจลาดแห่งนี้
ค่ะ
ก็ใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองมี บริการประชาชน เต็มความสามารถ ในเมื่อจะเกษียณแล้วก็ ยังมีความหวังปรารถนาดีกับโรงพักเหมือนเดิมครับ
ครับ
ค่ะ
รู้สึก มีความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นี่เป็นเวลาเป็นเวลาสามสิบเก้าปี ก็คลุกคลีอยู่กับ พี่น้องข้าราชการตำรวจเหมือนเหมือนเป็นบ้านหลังหลังที่สอง
ค่ะ
มีอะไรก็ดูแลกัน อย่างเขาเรียกอะไรอย่างเปาะคือ ก็อาศัยดูแลอาศัยซึ่งกันและกัน ก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องก็ปกครองกัน
ค่ะ
มีอะไรก็ติเตือนกัน ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่มานี่ก็ ต่อไปจากนี้ไปก็คือจะต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวครับ
รู้สึกว่ามีความอบอุ่นนะครับ ที่มาอยู่สภ.จักราชเนี่ยผู้ผู้บังคับบัญชาก็ดี เพื่อนร่วมงานก็ดี มีความสามัคคีซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ ค่ะและหลังจากนี้นะคะ ก็ใช้ชีวิตในวัยเกษียณให้มีความสุขนะคะ
ครับผม
ค่ะวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างคะผู้กำกับ
ครับเพื่อแสดงมุทิตาจิตนะครับต่อผู้ที่ เกษียณราชการนะครับ ซึ่งเราถือว่าการที่ข้าราชการตำรวจเราเนี่ย เกษียณได้เนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายที่สูงสุดนะครับ สูงสุดเพราะว่าชีวิตราชการของเราเนี่ยมันผ่านอุปสรรคมามากมายนะครับ ก็ถือว่า เป็นการแสดงมุทิตาจิตแล้วก็ แสดงความยินดีนะครับ
ค่ะ ค่ะและกิจกรรมในช่วงเย็นล่ะคะ มีอะไรบ้างคะผู้กำกับ
ครับช่วงเย็นเราก็จะมีการร่วมนะครับรับทานอาหารมื้อค่ำนะครับกับข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรจักราชทุกนายนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไปใช้ ชีวิตเป็นประชาชนคนธรรมดานะครับซึ่งซึ่งหลังเกษียณนะครับผมก็อยากจะฝากให้นะครับข้าราชการตำรวจที่เกษียณนะครับ
ค่ะ
ให้มีการปล่อยวางแล้วก็ใช้ชีวิตที่ตัวเองอยากอยากอยากจะทำนะครับหลังเกษียณนะครับที่ไม่เคยทำนะครับแต่ว่าก็ขอฝากว่ายังไงก็สุขภาพนะครับเป็นเรื่องสำคัญซึ่งซึ่งต้องต้อง ต้องระวังแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือต้องฝากดูแลครอบครัวซึ่ง เป็นแรงใจและกำลังใจให้เราจนร่วมกันฝ่าฟัน ชีวิตได้มาจนถึงชีวิตเกษียณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากนั้นช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ลานหลังสถานีตำรวจภูธรจักราช พันตำรวจเอกศักดิ์สอนวันศุกร์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจักราช เดินทางมาเป็นประธานร่วมรับประทานอาหารค่ำ พร้อมกับข้าราชการตำรวจที่กำลังเกษียณอายุราชการ ครอบครัวและข้าราชการตำรวจทุกชั้นยศของสภ.จักราชนะคะ โดยมีนายพงศักดิ์ตันติกุล ประธานกรรมการบริหารบริษัท พี โอ ออย จำกัดกตตลสภ.จักราช ข้าราชการ นักการเมือง พ่อค้า ประชาชน ผู้ที่เคารพนับถือต่างเดินทางเข้าร่วมรับประทานอาหารอย่างอบอุ่นค่ะ บรรยากาศในงานนะคะ จัดให้มีพิธีกล่าวเชิดชูเกียรติและอวยพรข้าราชการตำรวจที่กำลังเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสามนายนะคะ และคู่สมรส พร้อมมอบขวัญถุง จากนั้นร้อยตำรวจเอกวันชัยอินทรสวาท นางสาวณัฐพรอินทรสวาท ร้อยตำรวจเอกเฉลิมพหลศักดิ์ นางกาญจนาพหลศักดิ์ ร้อยตำรวจเอกอจรวิทย์ศรีเสน นางการดาศรีเสน ร่วมกันกล่าวความรู้สึกและขอบคุณผู้ให้เกียรติเข้าร่วมรับประทานอาหารค่ำร่วมกันอีกด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ